พ่อได้ไปร่ำเรียนได้ปะเนี่ยได้ไปเอาองค์ความรู้ได้ไปศึกษาดูงานที่ภูพาน พอไปเห็นแล้วมันเกิดความตื่นเต้นอยาก มันกับ อยากเอามาเฮ็ดเบิ่งนะแม่ แม่ก็ลองพืชผักสวนครัวนี่ล่ะก่อนหมู่ กับอันเฮ็ดบัญชีรายรับรายจ่ายควบคู่ไปนำเฮ็ดไปเฮ็ดมาจดบัญชีครัวเรือนมันคือมีแต่รายจ่ายแท้กระโถนแม่ณมื้อนี้แล้วแม่ก็ตอบได้เต็มปากเต็มคำว่าโครงการนี้พระราชดำรินี่ 100% เลยแก้ปัญหาถ้าผู้ใดลงมือเฮ็ดด้วยตัวเอง ตอนนี้คิดว่า ก็อยากขยายความสุขที่ยังมีอยู่นี่เพื่อแผ่ไป อยากกระแบ่งเบาภาระพระองค์ท่าน อย่างหน่อยๆก็บ่ได้เสี้ยวของพระองค์ท่านเฮ็ดดอกแต่ว่าก็จะคอยซอยแบ่งเบาภาระเท่าที่เจ้าของสิเฮ็ดได้เท่าที่ตำบล สิมีพลังพอเฮ็ดได้ค่ะ